สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะบางกอกทูเดย์,เดลินิวส์แม่จำเนียรนะคะ บางกอกทูเดย์ 1 เมษายน 2565 ให้หลัก 8 หลัก 6 หลัก 1 หลัก 3 และหลัก 7 844 484 448 617 413 86 68 47 74 43 34 63 36 73 37 เดลินิวส์นะคะ 1 เมษายน 2565 ให้หลัก 6 หลัก 0 หลัก 8 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 1 นะคะ เน้นที่หลัก 6 หลัก 7 608 341 074 63 36 81 18 04 40 74 47 83 38 แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะคะ 1 เมษายน 2565 65 68 59 58 37 53 78 29 28 38 89 59 728 69 498 02 เลขปฏิทินจีนนะคะ 665 นายกตู่นะคะ 68 21 497 ฝันเป็นจริง 59 529 รถชนกันทะเบียนเลขคล้าย 758 785 เครื่องบินตก 737 เจ๊ฟองเบียร์ 953 56 57 58 แม่น้ำหนึ่ง 553 53 35 55 ดุยพรัน 978 88 89 หนุ่มเหนือ 38 แม่นมากขั้นเทพเด่นที่หลัก 1 12 13 15 16 18 แปะตังกวยนะคะ บนให้หลัก 1 31 15 71 ล่างให้หลัก 9 96 29 39 ลุงแป้นนะคะ 650 50 73 32 28 เลขท้ายนะคะ 908 515 ยาใจคนจนนะคะ ข้อมูลหลักสิบ 26 720 20 24 27 21 25 กระมวลคนยาก 37 32 35 36 39 38